เครื่องนี้นะครับไว้ใช้สำหรับบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซึ่งจริงๆแล้วเครื่องเนี่ยสามารถเล่นได้ 2 แบบก็คือเราสามารถปรับเป็นต้นขาด้านหน้าได้กับด้านหลังได้ทีนี้มาจุดปรับนะครับก็จะมี 3 จุดก็คือจะมีจุดตรงนี้ก่อนเลยจุดแรก ตรงนี้ ก็คือ 2 รูบนนะครับจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ส่วนรูข้างล่างเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ส่วนจุดปรับที่2นะครับก็จะเป็นตรงนี้ ก็ถ้าเกิดจะเป็น 4 รูล่างเนี่ยครับก็จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ส่วน 3 รูข้างบนก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ส่วนจุดปรับสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว support ตรง ข้างหลังขาของเราตรงส่วนปลาย ก็เวลาที่เราปรับเนี่ย ให้เราปรับให้ไอตัว pad ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงประมาณตาตุ่มของเราพอดี อ่ะเวลาเซตนะครับเราจะดูยังไงว่า ช่วงตรงไหนมันเหมาะกับเรา จุดแรกเลยให้ดูตรงเข่าของเราตรงนี้ ถ้าเราปรับแล้วมันพอดีอ่ะเข่าของเราอ่ะมันจะไม่เลยออกมาจากเบาะมาก ก็คือจะอยู่ตรงประมาณขอบเบาะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวจุดที่เอาไว้วางตรงข้อพับของสะโพกของเรา ส่วนเวลาเราเล่นนะครับ ให้เราจับตรงมือจับ support ตรงนี้เพื่อให้ตัวของเรายิ่งนิ่ง ตอนที่ตัวของเรายิ่งนิ่งเวลาเล่นก็คือจะยิ่งมั่นคงขึ้นแล้วก็ยิ่งโดนกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น